แบบเก่า
สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกันยามแลงเนาะครับพี่น้องครับ วันนี้ก็มาจับหมูให้ เขียงเพิ่นเนาะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่เก้าสิบแปดกิโลกรัมนะครับ เก้าสิบแปดกิโลกรัม ตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับพี่น้อง ใส่ สองมื้อจับทีหนึ่งนะครับ ก็ ยังดีนะครับให้เพิ่นขายบด
อะไรครับ
หมดแล้วค่อยมาเอาใหม่นะครับเนาะ
บ่บ่ผมบ่ได้คิดคิดโลดครับ
เป็นตัวที่สองนะครับ เก้าสิบแปดกิโลกรัมพอได้
คิดเลยคิดเลย
เพิ่มขึ้นมาแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง รอตัวน้อยใหญ่นำ จับหน้าคอกจ่ายสดนะครับพี่น้อง
อีกหนึ่งตัวครับ
ก็ ทางเพิ่นก็ซอยผมมานำก็ละก็ ผมก็ซอยเพิ่นมาไปนำนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็บ่มีทุนหลายเนาะครับเนาะ ต่างคนต่างซอยกันเนาะครับ อีกอีกสองมื้อหรือว่าถ้าเพิ่นขายหมดภายใน มื้อเดียวเพิ่นก็จะมาเอาเอาอีกนะครับ
บ่ได้ครับ มันมันต้องเอาตัวใหญ่ไปก่อนเพราะว่าตัวน้อยมันต้องกิน
สบายใจทั้งสองฝ่ายเนาะครับพี่น้องครับ เขียงขนาดเล็ก น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะครับ
ตัวตัวน้อยต้องกินอาหารไปก่อนนะครับ
แม่นเลี้ยงไป มันเวลาหมูมันออกไปแน่น่ะมันก็สิเนาะสิบ่แย่งกันกินอาหาร
แม่นครับ ผู้ผู้เอาไปก็เสียค่าเชือดเท่าเก่า
แม่
ตัวละคือเก่า
ทั้งหมอบางอยู่ตลาดตะกี้ เขาจับแต่ตัวหน่อยไปก่อนหกเจ็ดตัว
อืม
เหลือมันใหญ่เสียหน่อยว่าเอาผู้ใดก็ตัวแต่ว่า
อันนี้